สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมกำหนดวิสัยทัศน์องค์กรสลากมุ่งเน้นนวัตกรรมส่งเสริมเศรษฐกิจสังคมเป็นที่ยอมรับของประชาชน มุ่งเน้นนวัตกรรมหมายถึงมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมมาใช้ในการดำเนินงานและพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อบริหารจัดการต้นทุนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมเศรษฐกิจและสังคมหมายถึงการมุ่งนำรายได้เข้ารัฐเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศส่งเสริมสังคมและสาธารณประโยชน์ เป็นที่ยอมรับของประชาชนหมายถึงมีการดำเนินงานที่โปร่งใสเป็นที่ยอมรับและมีผลิตภัณฑ์และบริการที่ทันสมัยตอบสนองความต้องการของลูกค้าและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมลอฟท์ มาเนีย บูติคตำบลท่าตะเภาอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรขอเชิญประชาชนที่สนใจรับชมการถ่ายทอดสดทางเว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จี แอล โอ Lottery Official และ ไลน์ Today รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ในระบบ เอ เอ็ม ความถี่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ ในโอกาสที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เดินทางมาออกสลากสัญจรงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดชุมพรทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้จัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนที่โรงเรียนชุมพรปัญญานุกูลตำบลสะพลีอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรอีกด้วยครับ